วันนี้วันพฤหัสนะครับ แล้วก็อยู่ในช่วง FIFA Day ครับ เก้า ตุลาคม สองห้าหกแปด น้าแอ๊ดบอลเต็งมาแล้วนะครับ แน่นอนว่าค่ำคืนนี้ครับ ฟุตบอลทีมชาติ โดยเฉพาะฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกครับ โซนยุโรปทำการแข่งขันกันเยอะแยะมากมายเลย สกอตแลนด์กับกรีซจะเป็นคู่เปิดหัวของเรา แล้วก็จะไปปิดท้ายที่ฟุตบอลอุ่นเครื่องครับ อังกฤษกับเวลส์ครับ ก็สำหรับเมื่อคืนนี้ครับ ผลงานน้าแอดครับ ก็ วี ไอ พี เนี่ยทำงานนะคู่ระหว่างทางด้านของแทนซาเนียกับแซมเบียก็เชียร์แซมเบียไปครับสำหรับน้าแอดก็เป็นทางด้านของแซมเบียที่มาตามคาดนะครับ คู่นี้ก็อ่ะจุดพลุให้หน่อยครับ วี ไอ พี ทำงานนะครับ แอด เอ ดี สาม สามตัวอย่าลืมแสนนำหน้ามาแล้วเจอกันได้ก่อน สองทุ่มครับ เบิ้ลโหนยกไป สอง ตัว วี ไอ พี หนึ่ง ตุง โอกาสเข้าทำสามตัวอีก สาม ชุดนะครับ แล้วก็คู่แรกหน้าช่องครับ สกอตแลนด์กับกรีซเม้นทายผลใต้คลิปนี้ ทายถูกก็ส่งที่ แอด เอ ดี สาม สาม ตัวและเพิ่มเพื่อนรับ ห้าสิบ ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนครับ จะได้มาเจอกันทุกวันและทุกคลิปนั่นเอง พักกันไป สาม วันนะครับ วันนี้กลับมาแล้วอ่ะไม่ต้องรออะไรครับ สกอตแลนด์กับกรีซมารอแล้วก็ไปเลย คู่แรกวันนี้ครับตีหนึ่งสี่สิบห้าฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนยุโรปกลุ่ม C นะครับสกอตแลนด์จะพบกับกรีซครับ คู่นี้เล่นกันที่เฮมเดนพาร์คสตีฟคลาร์กเจอกับอีวานโยวานโนวิช ในกลุ่มนี้มี สี่ ทีมครับจ่าฝูงคือเดนมาร์กครับมีอยู่ สี่ แต้มจาก สอง เกม ชนะ หนึ่ง และเสมอ หนึ่ง นะครับ ยิง สาม ไม่เสียประตูส่วนสกอตแลนด์เจ้าบ้าน สอง เกมชนะ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง เช่นกันครับ ยิง สอง ไม่เสียประตูเก็บได้ สี่ แต้มกรีซสองเกมชนะ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง ยิง ห้า เสีย สี่ ได้ สาม แต้มครับอยู่อันดับ สาม ส่วนเบลารุส สอง เกมอยู่บ๊วยครับแพ้ทั้ง สอง เกม ยิง หนึ่ง เสีย เจ็ด ไม่มีแต้มนะครับ คู่นี้เพิ่งเจอกันมาในเนชั่นส์ลีกครับ ยี่สิบเอ็ด มีนาเนี่ยสกอตแลนด์ไปเยือนก่อนครับชนะมาได้ ศูนย์ต่อหนึ่ง ครับกำแพงครึ่งลูกทำได้แล้วก็มาต่ำแต่ว่าเล่นในบ้านวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาครับสกอตแลนด์แพ้กับกรีซ ศูนย์ต่อสาม ครับกำแพงปอปอในเกมนั้นโดนและมาสูง ทีมตาตั้นครับพวกเขาเพิ่งจะบุกไปชนะเบลารุสได้เมื่อกันยายนที่ผ่านมา ศูนย์ต่อสอง กำแพงหนึ่งลูกทำได้มาต่ำนะครับในเกมที่ไปเยือนเดนมาร์กก็เสมอมา ศูนย์ต่อศูนย์ ครับกำแพงหนึ่งลูกของเดนมาร์กสกอตแลนด์ทำได้แล้วก็มาต่ำนะครับ สิบ เกมล่าสุดของทางด้านสกอตแลนด์ทำได้ถึง เจ็ด เกมส่วนแตะสูง ห้า เกม ทีมเทพนิยายอย่างกรีซเพิ่งจะแพ้คาบ้านกับเดนมาร์กเมื่อวันที่ เก้า กันยาครับ ศูนย์ต่อสาม กำแพงเสมอโดนและมาศูนย์ครับพวกเขาเล่นในบ้านเอาชนะเบลารุสได้ ห้า ประตูต่อหนึ่งครับถล่มได้เลยลูกครึ่งควบสองทำได้และมาสูงสิบ เกมล่าสุดของกรีซน่าสนใจครับทำได้ เจ็ด จาก สิบ เกมและแตะสูงก็ เจ็ด เกมเช่นกันนะครับ ตัวผู้เล่นของสกอตแลนด์ครับไม่มีเจ็บไม่มีแบนครับก็ถือว่าสตีฟคลาร์กโชคดีในเรื่องนี้นะ ส่วนกรีซครับอีวานโยวานโนวิชจะไม่มีทางด้านของพานาทิโอทิสเลทรอสครับเป็นผู้เล่นรายเดียวที่กรีซจะใช้งานไม่ได้ สี่สามหนึ่งสอง ของน้ำเมาครับสกอตแลนด์แองกัสกันเป็นผู้รักษาประตูทางด้านของสกอตแมคเคนนายืนเซนเตอร์กับจอห์นซุตท่าครับบิลลี่เกมัวตรงกลางกับจอห์นแม็กกินแล้วก็ทางด้านของลูอิสเฟอร์กูสัน สกอตแม็กโทมิเน่ครับสนับสนุนกองหน้าอย่างเบนโดแล้วก็เชอดัมส่วนทางด้านของกรีซครับผู้รักษาประตูในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง คอนสแตนตินอส ชโซลาคิส คู่เซนเตอร์ครับคอนสแตนตินอส ราโรวานอสครับกับทางด้านของคอนสแตนตินอส คูเรลาคิส ส่วนคู่กลางครับคริสตอส ซาเฟเลียสนะครับแล้วก็อีกคนหนึ่งก็จะเป็นดิมิทอส คูเบลิสอีกคนหนึ่งในแนวรุกเจียนิสคอนแตนเตเลียสครับส่วนทางด้านขวาก็คอนสแตนตินอส คาเลซาส ทางด้านซ้ายคริสตอสทิโซลิสนะครับส่วนกองหน้าก็วานเจลิสพาวิดิส สำหรับสกอตแลนด์ครับมีแต่เชียร์ดำครับทำไปหนึ่งประตูส่วนกรีซเนี่ยคนทำหนึ่งประตูมีหลายคนนะพาวิดิสก็ด้วยนะครับแล้วก็บากาเซตัสคู่นี้กำแพงครับเสมอเจ้าบ้านอย่างสกอตแลนด์เนี่ยมาเต็มนะครับแล้วก็ปอปอของกรีซก็ได้เต็มสูงสองลูกได้ ศูนย์จุดเจ็ดแปด ใครจะแวะสูงเนี่ยดูหน้างานอีกทีแล้วก็ต่ำเนี่ยได้เต็มนะครับคือมองว่าเกมนี้ครับสกอตแลนด์ได้เปรียบในการเล่นในบ้านครับแต่สถิติในการเจอกันก็ เอ่อเรียกได้ว่าบ้านใครบ้านคนนั้นโดนครับแต่ว่าสองเกมล่าสุดในเดือนมีนาคมกรีซยิงได้เยอะกว่าแต่นี่เป็นเกมฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกนะครับเพราะว่ามีผลต่อการไปเล่นรอบสุดท้ายผมยังมองว่าสกอตแลนด์เล่นในบ้านเนี่ยพวกเขาไม่น่าจะแพ้ครับเต็มที่ก็น่าจะเสมอแต่เชื่อว่าด้วยการเล่นในบ้านของสกอตแลนด์ครับแล้วก็ตัวผู้เล่นช่วงหลังตัวผู้เล่นอย่างทางด้านของสกอตแม็กโทมิเน่ก็ถือว่ามีความเฉียบขาดในการเล่นให้กับนาโปลีนะครับมองว่าเกมนี้สกอตแลนด์น่าจะเฉือนชนะกรีซได้ครับผมให้ที่หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับมองว่าสกอตแลนด์แค่เฉือนครับเกมนี้อยู่กับเจ้าบ้านนะครับ คู่ที่สองครับฟินแลนด์กับลิทัวเนียครับเป็นกลุ่ม G ครับโซนยุโรปห้าทุ่มนะครับเล่นกันที่สนามอูเปียสตาดิโอนยาคอบฟรีสเจอกับเอ็ดการาร์ดยานคาวคาสในกลุ่มนี้มีห้าทีมครับเนเธอร์แลนด์เป็นจ่าฝูงที่สิบแต้มเท่ากับโปแลนด์ซึ่งเป็นรองจ่าฝูงครับฟินแลนด์มีอยู่เจ็ดแต้มจากห้าเกมชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สองลิทัวเนียห้าเกมเสมอสามแพ้สองไม่ชนะใครยิงห้าเสียเจ็ดได้สามแต้มมอลต้าจมบ๊วยห้าเกมไม่ชนะใครนะครับก็มีอยู่สองแต้มจากการเสมอสองและแพ้ไปสามสำหรับคู่นี้ครับเจอกันล่าสุดก็ในช่วงเดือนมีนาคมที่ผ่านมาเสมอกัน สองสอง บ้านลิทัวเนียกำแพงครึ่งลูกในเกมนั้นของฟินแลนด์ทำไม่ได้แล้วก็มาศูนย์ครับฟินแลนด์เพิ่งจะไปแพ้โปแลนด์มาสามต่อหนึ่งครับครึ่งควบทำไม่ได้และมาสูง ฟินแลนด์แพ้นอร์เวย์ หนึ่งศูนย์ ในเกมอุ่นเครื่องครับลูกควบทำได้มาต่ำแล้วก็เปิดบ้านชนะโปแลนด์ครับสองประตูต่อหนึ่งครับครึ่งควบของโปแลนด์ฟินแลนด์ทำได้แล้วก็มาสูงครับสิบเกมล่าสุดทำได้แค่สองเกมครับฟินแลนด์แล้วก็แตะสูงทั้งหมดอยู่ที่ห้าเกมสำหรับฟินแลนเดีย อ่าลิทัวเนียครับพวกเขาเพิ่งจะแพ้กับเนเธอร์แลนด์สองต่อสามนะแล้วก็กำแพงสองลูกควบของเนเธอร์แลนด์ลิทัวเนียทำได้และมาสูงก่อนหน้านั้นเสมอกับมอลต้าหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับปอปอทำไม่ได้แล้วก็สูงตามเป็นเจ้าสิบเกมล่าสุดของลิทัวเนียทำได้ห้าเกมส่วนแต่สูงก็หกเกมนะครับตัวผู้เล่นเกมนี้ครับฟินแลนด์ในแนวรุกข้างบนก็จะมี ผู้เล่นสามประสานครับโอลิเวอร์แอนด์แมนโจเฮลโปยันปาโลนครับแล้วก็โทบีเคสกิเนนนะครับตรงกลางพวกเกนกามาล่าแคนแคริเนนนี่แหละคอยสนับสนุนเกมรุกลิทัวเนียครับในส่วนของแนวรุกสามคนข้างบนก็ฟิดอร์เซเนสครับเกติสพาลาสคาร์ดแล้วก็ติตาส มิลาซิอัสนะครับคู่นี้กำแพงฟินแลนด์หนึ่งลูกได้ขาวลูกควบได้เต็มสูงสองลูกครึ่งได้เต็มและต่ำได้ขาวครับ ออมองว่ากำแพงค่อนข้างมาเยอะนะอีกทั้งการเจอกับลิทัวเนียก่อนหน้านี้ฟินแลนด์ทำได้ไม่ค่อยดีครับเพราะฉะนั้นถ้าเกมแบบนี้กัดฟันอยู่ลิทัวเนียดีกว่านะครับให้คู่นี้เสมอกันครับอย่างน้อยที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งมองว่าลิทัวเนียน่าจะมีหนึ่งแต้มโดยสถิติก็ดูดีครับเกมนี้วัดลิทัวเนียนะครับ คู่ที่สามครับเช็กกับโครเอเชียครับตีหนึ่งสี่สิบห้าที่ฟอร์ตูน่าอารีนาครับอีวานฮาเซกเจอกับสตรัตโกดาลิตนะครับนี่เป็นเกมโซนยุโรปกลุ่ม L โครเอเชียกับเช็กครับสำหรับเจ้าบ้านแล้วตอนนี้เช็คเป็นรองจ่าฝูงพวกเขาแต้มเท่ากันครับแต่ว่าเช็คลงเล่นห้าเกมชนะสี่และมีแพ้หนึ่งยิงสิบเอ็ดเสียหกส่วนโครเอเชียครับสี่เกมพวกเขายังไม่เสมอและยังไม่แพ้ครับชนะรวดยิงสิบเจ็ดเสียหนึ่งครับได้สิบสองแต้มเท่ากันส่วนที่เหลืออีกสามทีมเป็นหมู่เกาะแฟโรมีหกแต้มเท่ากับมอนเตเนโกรยิบรอลตาห้าเกมไม่มีแต้มนะครับสำหรับคู่นี้ครับเจอกันล่าสุดเดือนมิถุนายนเช็คไปเยือนโครเอเชียและแพ้มาห้าประตูต่อหนึ่งครับครึ่งควบโดนและมาสูง ก่อนหน้านั้นในฟุตบอลยูโรปี สองพันยี่สิบเอ็ด ทางด้านของเช็คเสมอโครเอเชียหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับกำแพงครึ่งลูกเกมนั้นทำได้แล้วก็มาต่ำก็สี่เกมหลังสุดในการเจอกันครับเช็คทำได้สองเกมนะเช็คแล้วก็แต่สูงสามเกมครับตั้งแต่ปี สองพันสิบเอ็ด มีอุ่นเครื่องเกมหนึ่งด้วยนะครับเช็คอุ่นเครื่องล่าสุดเสมอกับซาอุดิอาระเบียหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับครึ่งควบเกมนี้ทำไม่ได้และมาต่ำ ในบอลโลกรอบคัดเลือกเดือนที่แล้วครับเดือนกันยาเนี่ยบุกชนะมอนเตเนโกรศูนย์ต่อสองครึ่งควบทำได้และมาต่ำครับแต่ว่าเกมที่ไปเยือนโครเอเชียพวกเขาแพ้ถึงห้าประตูต่อหนึ่งครับกำแพงครึ่งควบโดนแล้วก็มาสูงสิบเกมล่าสุดทำได้อยู่ห้าเกมส่วนแต่สูงสามเกมต้องดูว่าวันนี้จะล้างแค้นโครเอเชียได้หรือเปล่าครับโครเอเชียครับเอาชนะมอนเตเนโกรล่าสุดสี่ต่อศูนย์เมื่อวันที่เก้ากันยาที่ผ่านมาลูกครึ่งควบสองทำได้และมาสูงบุกไปเฉือนหมู่เกาะแฟโรแค่ศูนย์ประตูต่อหนึ่งครับกำแพงลูกครึ่งควบสองทำไม่ได้แล้วก็มาต่ำเปิดบ้านถล่มเช็คห้าต่อหนึ่งครึ่งควบทำได้และมาสูงสิบเกมล่าสุดของทีมตราหมักลุกทำได้ทั้งหมดอยู่ที่หกเกมส่วนแต่สูงอยู่ที่ห้าเกมนะครับตัวผู้เล่นในเกมนี้สำหรับทางด้านของเช็คครับผู้รักษาประตูเป็นยูดิสตาเน็กครับเซนเตอร์ก็ลาดิสลาฟเคซี่กับโทมัสโฮเลสในส่วนของแผงหลังก็จะเล่นสี่คนตรงกลางมีพาเวลซุสนะครับ ลูคัสเซิร์ฟโทมัสซูเชกครับแนวรุกก็พาทริกชิกลูคัสโพวอสแล้วก็วาซิลคูเซสนะครับโครเอเชียครับในระบบ สี่ สาม สาม โดมินิก ลิวาโควิชเป็นผู้รักษาประตู โยซิฟ ซูตาโร่ยืนเซนเตอร์กับดูเซตาซาครับมีโจซิฟ ซานิซิตแล้วก็คริสเตียนยาคิสด้วยตรงกลางลูก้าโมดิชยังคงอยู่ครับอังเดคามาริตแล้วก็ปีตาซูซิชแนวรุกมาริโอปาสลิตครับอีวานเปริซิตแล้วก็ฟานโยอีวานโนวิชนะครับคู่นี้กำแพงโครเอเชียครับปอมาเต็มเสมอเจ้าบ้านก็เต็มครับสูงสองลูกควบได้ขาวกว่าๆและต่ำได้เกือบเต็มนะ ศูนย์จุดเก้าเก้า ผมยังมองว่าโครเอเชียดูแข็งแกร่งกว่าครับและยิ่งกำแพงอยู่กับฝั่งทีมเยือนแหมเช็คไม่ค่อยจะไหวเลยครับในเกมนัดแรกเจอกันมาโดนถล่มด้วยน่าจะเข้าทางโครเอเชียมากกว่าครับอย่างน้อยน่าจะเฉือนชัยได้ตัวผู้เล่นก็ดูจะลงตัวกว่าด้วยเกมนี้ให้เช็คแพ้โครเอเชียครับอย่างน้อยที่หนึ่งประตูต่อสองครับขออยู่ทีมตราหมักลุกนะครับเก็บสามแต้มนอกบ้านไปเลยมองว่าโครเอเชียแกร่งกว่าครับ คู่ที่สี่ก็อยู่ในกลุ่มเดียวกับสกอตกับกรีซนะครับนั่นคือเบลารุสจะพบกับเดนมาร์กตีหนึ่งสี่สิบห้าครับเล่นกันที่สนาม ซี ที อี Arena คาร์ลอส เอลอสเจอกับไบรอัน เรเมอร์นะครับ สำหรับคู่นี้ครับเบลารุสเป็นเจ้าบ้านแต่ว่าในกลุ่มนี้สองเกมผ่านไปยังไม่มีแต้มเลยครับพวกเขาแพ้ทั้งสองเกมยิงหนึ่งเสียถึงเจ็ดประตูครับส่วนเดนมาร์กเป็นจ่าฝูงกลุ่มนี้ครับชนะหนึ่งเสมอหนึ่งไม่แพ้ใครยิงสามไม่เสียประตูคลีนชีทนะครับแล้วก็เก็บได้สี่แต้มเท่ากับสกอตแลนด์ครับส่วนอันดับสามคือกรีซมีอยู่สามแต้มเบลารุสเพิ่งจะแพ้สกอตแลนด์ศูนย์ต่อสองครับกำแพงหนึ่งลูกโดนแล้วก็มาต่ำนะครับส่วนการไปเยือนกรีซไปโดนถล่มซะห้าประตูต่อหนึ่งเลยครับนั่นคือสองเกมที่เกิดขึ้นในช่วงเดือนกันยายนที่ผ่านมาลูกครึ่งควบสองในเกมเจอกับกรีซก็โดนนะครับแล้วก็มาสูงสิบเกมล่าสุดของเบลารุสครับถ้าดูจากตรงนี้เนี่ยทำได้ที่ห้าเกมตามแผงส่วนแตะสูงครับน่าจะอยู่ที่ทั้งหมดสี่เกมนะครับทีมโคนมเดนมาร์กบุกชนะกรีซได้ในเดือนกันยายนที่ผ่านมาศูนย์ต่อสามกำแพงเสมอทำได้และก็มาสูงครับเล่นในบ้านเสมอสกอตแลนด์ศูนย์ต่อศูนย์กำแพงหนึ่งลูกของเดนมาร์กทำไม่ได้และมาต่ำอุ่นเครื่องถล่มลิทัวเนียห้าต่อศูนย์ครับกำแพงสองลูกทำได้มาสูงสิบเกมล่าสุดก็ทำได้ห้าเกมครับและแตะสูงอยู่ที่หกเกมช่วงหลังก็ถือว่าสูงเยอะเหมือนกันนะครับห้าเกมหลังสุดสูงซะสี่เลยเบลารุสครับตัวผู้เล่นในเกมนี้เจ้าถิ่นครับจะเล่นในระบบ ห้า สาม สอง เลยนะครับ ฟิโด ลาพูคอฟครับเป็นผู้รักษาประตูครับเซนเตอร์มีทางด้านของซาก้าวอลคอฟอิกอร์พาโคเมนโกนะครับแล้วก็พาเวลเซเบลินส่วนตรงกลางครับวลาดิสลาฟไคลินครับรวมถึงแม็กซิมแม็กยาคิสมาร์คเอบองครับแนวรุกเฮอร์แมนบาคูสกี้แล้วก็ทางด้านของเยฟเจนี่มาลาเชวิสนะครับส่วนเดนมาร์กครับผู้รักษาประตูครับแคสเปอร์ชไมเคิลครับหลังสี่คน โยคิมเฮเล่นะครับแล้วก็อันเดียสคริสเตียนเซนจอคิมแอนเดอร์เซนลาสมุสคริสเตียนเซน ตรงกลางมีปีแอร์มีฮอยเบียครับมอร์เทนฮอยลุนรวมถึงทางด้านของวิกเตอร์โฟรฮอลครับแนวรุกครับมิเกลดามสการ์ดอันเดียสสกอปโอเซนและกองหน้าจะเป็นลาสมุสฮอยลุนครับฟอร์มกำลังดีกับนาโปลีเลยกำแพงเดนมาร์กครับสองลูกควบได้เต็มสองลูกได้ ศูนย์จุดเจ็ดสอง ยังไม่ขาวเลยนะสูงสามลูกได้เต็มครับและต่ำได้ขาวโคนมกำลังคึกคักนะครับความมั่นใจก็ มีค่อนข้างจะเยอะครับโดยเฉพาะกองหน้าอย่างฮอยลุนเนี่ยที่บอกไปฟอร์มดีมากๆกับนาโปลีถึงแม้ว่าเกมนี้จะมาเยือนผมว่าสองประตูเดนมาร์กมีแน่ๆครับเพราะฉะนั้นต้องลุ้นประตูที่สามให้เกมนี้ครับเบลารุสแพ้เดนมาร์กอย่างน้อยที่หนึ่งประตูต่อสี่ครับเชื่อว่าเดนมาร์กจะบุกถล่มได้ครับเกมนี้ขออยู่โคนมครับ คู่ที่ห้าครับเป็นทางด้านของไซปรัสจะพบกับบอสเนียครับฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนยุโรปกลุ่ม H นะครับเล่นกันที่สนาม เอ อี เค Arena ครับอพอโตลอสแมนทาซิออสครับเจอกับเซอร์เกบาบาเรสสำหรับในกลุ่มนี้ครับทางด้านของไซปรัสเจ้าบ้านเนี่ยห้าเกมชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้ไปสามยิงห้าเสียเจ็ดมีอยู่สี่แต้มส่วนบอสเนียครับพวกเขาเป็นจ่าฝูงของกลุ่มนี้ครับห้าเกมชนะสี่มีแพ้เกมหนึ่งยิงสิบเอ็ดเสียสามได้สิบสองแต้มเท่ากับออสเตรียครับแต่ว่าออสเตรียเนี่ยแข่งน้อยกว่าหนึ่งเกมความจริง <laughs> ออสเตรียดูน่าจะเป็นจ่าฝูงได้นะแต่ว่าเขาไปดูเรื่องประตูได้เสียครับโรมาเนียครับเป็นอันดับสามของกลุ่มนี้ครับมีอยู่เจ็ดแต้มจากห้าเกมแล้วก็จมบ๊วยเป็นซานมาริโนครับห้าเกมแพ้รวดสำหรับคู่นี้ครับถ้าเจอกันล่าสุด ไซปรัสบุกไปเยือนบอสเนียในเดือนมีนาคมที่ผ่านมาไปแพ้มาหนึ่งประตูต่อสองนะครับเป็นบอสเนียชนะนะลูกครึ่งควบสองของทางด้านบอสเนียไซปรัสทำได้และมาสูงห้าเกมหลังสุดในการเจอกันครับไซปรัสทำตามแผนในการเจอกับบอสเนียได้สามเกมแตะสูงก็สามเกมด้วย ไซปรัสเสมอกับโรมาเนียล่าสุดสองประตูต่อสองในบ้านกำแพงหนึ่งลูกโรมาเนียไซปรัสทำได้มาสูงครับไปเยือนออสเตรียแพ้แค่ หนึ่งศูนย์ ครับสองลูกครึ่งของออสเตรียไซปรัสทำได้มาต่ำและไซปรัสไปเยือนโรมาเนียครับแพ้ สองศูนย์ กำแพงลูกครึ่งเกมนี้โดนครับแล้วก็มาต่ำสิบเกมล่าสุดของไซปรัสทำได้ห้าเกมครับส่วนแต่สูงเยอะนะครับเจ็ดจากสิบเกมก็ส่วนใหญ่ก็โดนทำประตูเยอะนั่นแหละ <laughs> บอสเนียครับพวกเขาเพิ่งจะแพ้คาบ้านกับออสเตรียหนึ่งประตูต่อสองในกลุ่มนี้ ครึ่งลูกโดนแล้วก็มาสูงครับไปเยือนซานมาริโนบุกถล่มได้ศูนย์ต่อหกกำแพงสามลูกควบเกมนี้ทำได้และมาสูงสิบเกมล่าสุดทำได้อยู่ห้าเกมส่วนแตะสูงก็ห้าเกมสามเกมหลังสุดสูงหมดเลยนะครับ ตัวผู้เล่นในเกมนี้สำหรับทางด้านของเจ้าบ้านอย่างไซปรัส ไซปรัสในเกมนี้ในระบบ สี่ สาม สาม ผู้รักษาประตูก็จะเป็นฟาเบียโนนะครับเซนเตอร์ก็คริสตอส เซียลิส คอนสแตนตินอสไลฟิสนะครับส่วนตรงกลางครับเจนิส คอสตี้กิโกกิส คาสตันนอสนะครับแล้วก็โรอานิส คูซอลอสส่วนแนวรุกครับทางด้านของลอยซอสลอยซูโรอานิสพิทาสแล้วก็มารินอสทิโซนิสนะครับสำหรับบอสเนียครับในระบบ สี่ สี่ สอง นะผู้รักษาประตูครับนิโคล่าวาซิสครับมีนิโคล่าคาติดเป็นเซนเตอร์กับทาริก โมเฮเรโมวิชนะครับส่วนแผงกองกลางอีวานซันยิสเบนจามินไทฮิโรวิชครับอาเมอร์เมอร์มิช อามินกิโกวิชส่วนกองหน้าเอดินเชโกกับเอสเมีย บาลักเตเรวิสนะครับคู่นี้กำแพงครับบอสเนียครึ่งลูกได้ขาวครึ่งควบมาเต็มสูงสองลูกควบได้ ศูนย์จุดเจ็ดเจ็ด แล้วก็ต่ำได้เต็มนะครับ คือมองว่าทีมจ่าฝูงบุกเยือนไซปรัสกำแพงมาครึ่งลูกแบบนี้ค่อนข้างน่าสนใจมากครับผมมองว่าความจริงแล้วค่อนข้างจะน้อยไปด้วยซ้ำนะครับแต่ก็ถือว่าเล่นเกมเยือนโอกาสที่จะเก็บสามแต้มสวยๆไว้ก่อนสำหรับบอสเนียเป็นไปได้ผมให้เกมนี้ไซปรัสแพ้บอสเนียครับอย่างน้อยที่หนึ่งประตูต่อสามครับเชื่อมั่นเกมรุกของบอสเนียแล้วก็พวกเขามีโอกาสไปบอลโลกแล้วครับเพราะนั้นเกมนี้เชื่อว่าบอสเนียเดินหน้าใส่สุดแน่นอนหนึ่งประตูต่อสามครับเกมนี้ขออยู่กับบอสเนียนะครับ คู่ที่หกครับโซนยุโรปกลุ่มจีนครับตีหนึ่งสี่สิบห้ามอลตาจะพบกับเนเธอร์แลนด์ที่สนามตากาลีนะครับเอมิเลียโนเดเลโอครับเจอกับโรนัลคูมันสำหรับมอลต้าครับจมบ๊วยกลุ่มนี้ห้าเกมแพ้รวดยิงได้เพียงแค่ประตูเดียวแล้วก็โดนไปสิบสองประตูมีแค่สองแต้มจากการเสมอสองและแพ้สามเนเธอร์แลนด์เป็นจ่าฝูงครับสี่เกมชนะสามเสมอหนึ่งพวกเขาไม่แพ้ใครครับยิงสิบสี่เสียสามและได้สิบแต้มเท่ากับโปแลนด์แต่ว่าโปแลนด์แข่งมากกว่า ส่วนอันดับสามเป็นฟินแลนด์เจ็ดแต้มลิทัวเนียห้าเกมสามแต้มนะครับคู่นี้เจอกันล่าสุดครับมิถุนายนที่ผ่านมามอลต้าไปเยือนเนเธอร์แลนด์และโดนมาแปดประตูต่อศูนย์ครับสามลูกครึ่งสุดจะต้านแล้วก็มาสูงสำหรับผลงานของมอลต้าในเกมอุ่นเครื่องล่าสุดเอาชนะซานมาริโนสามประตูต่อหนึ่งครับลูกควบทำได้แล้วก็มาสูงเสมอลิทัวเนียในเกมเยือนได้หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับเดือนกันยายนที่ผ่านมาปอปอของลิทัวเนียมอลต้าทำได้แล้วก็สูงต่ำเป็นเจ้าไปเยือนเนเธอร์แลนด์ก็โดนมา แปดศูนย์ นะครับสามลูกครึ่งก็โดนแล้วก็มาสูงสิบเกมล่าสุดทำได้ห้าเกมแต่ว่าสูงแค่สองเกมเท่านั้นนะครับเนเธอร์แลนด์ครับกังหันลมสีส้มบุกชนะลิทัวเนียสองประตูต่อสามครับกำแพงสองลูกควบเกมนี้โดนแล้วก็มาสูงครับ นำก่อนด้วยนะนำก่อนแต่ว่าเนเธอร์แลนด์ก็เนี่ยครับเล่นเกมเยือนไม่ค่อยจะดี พวกเขาเสมอกับโปแลนด์หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับลูกครึ่งเกมนี้ทำไม่ได้แล้วก็มาต่ำแต่ว่าถล่มมอลต้าได้ครับในเกมที่เล่นในบ้านถึงแปดต่อศูนย์ สามลูกครึ่งทำได้และมาสูงสิบเกมล่าสุดทำได้สี่เกมส่วนแต่สูงห้าเกมนะครับ ตัวผู้เล่นในเกมนี้ครับมอลต้าเจ้าถิ่นก็จะมีแซคมูสแคสครับเอนริโกเปเป้เคิร์ชชอชองบอกนะครับแล้วก็ไรอันคาเนสกี้ รวมถึงโจเซฟเอมบองเท็ดดี้เตอูมาครับแมทธิวจิรันเมเออร์นะครับอเล็กซานเดอร์สตาเรโนแล้วก็พอลเอมบอง ส่วนทางด้านของทีมเยือนเนเธอร์แลนด์ครับบาดเฟอร์บุเกนเฝ้าเสาเดนเซลดูมฟรียันพอฟันเฮกเวอร์จิลฟันไดครับแล้วก็มีมิกกี้ฟันเดอร์เฟนนะครับ ตรงกลางแลนด์กับเวนแบชแฟรงกี้เดยองเทียนี่ไรเดอร์แนวรุกสวิซิมอนครับดอนเยลมาเลนแล้วก็โคดิคักโปนะครับคู่นี้กำแพงเนเธอร์แลนด์สามลูกได้ยังไม่ขาวเลยนะ ศูนย์จุดเจ็ดสอง สูงสามลูกครึ่งได้ ศูนย์จุดหกหก เดี๋ยวดูหน้างานอีกทีครับใครชอบขึ้นข้างบนเนี่ยแล้วก็ต่ำมาขาว คู่นี้ผมมองว่ายังไงเนเธอร์แลนด์ก็บุกถล่มได้อีกเกมครับก็น่าจะเกินสามประตูด้วยศักยภาพแล้วก็ชุดแนวรุกถึงแม้ว่าต้องเล่นเกมยวนไม่น่ามีปัญหาครับเกมเยือนซาวิซิมอนดานิเอลมาเลนแล้วก็โคดี้คักโปพร้อมทำประตูครับตรงกลางก็แน่นปึ้กแล้วครับมีร้านกาเฟนแบตด้วย รวมถึงแฟรงกี้เดยองแล้วก็ทีนี่ไรเดอร์กลางนี่โอ้โห ยังไงก็แน่นนะครับอ่ะเอาเป็นว่าเกมนี้อยู่ที่ว่าเนเธอร์แลนด์จะยิงได้เท่าเกมนัดแรกหรือเปล่าแต่ผมมองว่าก็สักศูนย์ต่อห้าน่าจะเป็นไปได้ครับแปดประตูคงไม่น่าถึงครับอย่างน้อยสักห้าประตูเป็นไปได้อ่ะศูนย์ต่อห้าครับกังหันลมสีส้มเก็บสามแต้ม คู่ที่เจ็ดครับออสเตรียกับซานมาริโนครับตีหนึ่งสี่สิบห้าสนามเออร์เนสต์ฮัปเปลสตาดิโอนครับเป็นเกมโซนยุโรปกลุ่ม H ราฟรังนิกเจอกับโรเบโตเซโวลีครับในกลุ่มนี้ครับออสเตรียเป็นรองจ่าฝูงครับมีอยู่สิบสองแต้มจากสี่เกมพวกเขาชนะรวดครับยิงเก้าเสียแค่สองตามหลังบอสเนียเรื่องของลูกได้เสียแต่ว่าแต้มเท่ากันส่วนซานมาริโนจมบ๊วยครับห้าเกมเนี่ยโดนยิงไปสิบแปดประตูและยิงได้ประตูเดียวแล้วว่าพวกเขาแพ้ทั้งหมดไม่มีแต้มนะครับในเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาเจอกันออสเตรียบุกชนะได้ศูนย์ต่อสี่ครับสามลูกครึ่งควบสี่มาครึ่งหนึ่งนะทำได้แล้วก็มาต่ำออสเตรียล่าสุดบุกชนะบอสเนียได้หนึ่งประตูต่อสองครับกำแพงครึ่งลูกทำได้แล้วก็มาสูงพวกเขาเล่นในบ้านชนะไซปรัสเฉือนๆครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ สองลูกครึ่งทำไม่ได้มาต่ำไปเยือนซานมาริโนก็ชนะมาศูนย์ต่อสี่นี่นะครับกำแพงสามลูกครึ่งควบสี่ทำได้แล้วก็มาต่ำ สิบเกมทำได้อยู่ห้าเกมตามแพงส่วนแตะสูงมีอยู่สี่เกมนะครับสำหรับซานมาริโนครับพวกเขาเพิ่งจะไปแพ้มอลต้าสามต่อหนึ่งนอกบ้านในเดือนกันยายนที่ผ่านมาลูกควบโดนแล้วก็มาสูงโดนบอสเนียยำคาบ้านไปศูนย์ต่อหกครับสามลูกควบก็โดนแล้วก็มาสูงมีอุ่นเครื่องกับโมเดนาไปอุ่นกับทีมอิตาลีครับสี่ประตูต่อหนึ่งนะแพ้นะครับก็เอาเป็นว่าสิบเกมหลังสุดยังมีทำตามแผนได้สี่เกมนะครับแล้วก็แตะสูงครับน่าจะอยู่ที่ทั้งหมด หกเกมนะครับสำหรับออสเตรียในเกมนี้ครับราฟรังนิกใช้แพทริกเพนเฝ้าเสานอกนั้นเล่นระบบ สี่ สี่ สอง นะคอลัดเลเมอร์ฟิลิปไรฮาร์ดเดวิดอาราบาแล้วก็ฟิลิปเอ็มเวนเน่นะครับตรงกลางก็จะมีโรมาโนชมิดมาเซลซาบิเซอร์นิโคลัสซิวาลคริสตอฟบัมการ์เนอร์ครับส่วนคู่หน้ามาโกอานาโตวิชกับทางด้านของมิเชลเกโกริชซานมาริโนก็จะมีเอดูอาโดโคลัมโบเป็นผู้รักษาประตูครับในระบบ สี่ สาม สาม ซิโมเน่จิโอคอนดีนะครับฟิลิปโปฟาบรีมิเชเล่เซโวลีรวมถึงอเลสซานโดโตซี่ตรงกลางครับโรเลนโซ คาปิชิโอนี่นะครับมาเซโล มูลาโรนีรวมถึงซามูเอเล่ซานโนนี่ส่วนแนวรุกสามประสานข้างบนครับนิโคล่านานี่นะครับอันเดียคอนตาดินีแล้วก็ฟิลิปโปเบราดีคู่นี้กำแพงออสเตรียครับห้าลูกครึ่งมาเต็มครับ สูง หกลูกควบหก <laughs> จะบอกยังไงนี่ หกลูกควบหกลูกครึ่งโอ้โหได้ขาวแล้วก็ต่ำไม่ถึงขาวนะครับ นี่กะให้ยิงเจ็ดประตูนะครับโอ้โหถ้าจะแบบใครชอบสูงก็ต้องยิงกันเจ็ดประตูขึ้นไปส่วนกำแพงห้าลูกครึ่งเนี่ยเขาก็คงดูจากเกมที่เล่นเป็นเกมเยือนนะแล้วก็ไปชนะมาได้สี่ประตูก็กะว่าเกมนี้เล่นในบ้านต้องยิงเยอะกว่าครับก็เอาเป็นว่าผมมองว่าออสเตรียก็จะเน้นสามแต้มอยู่แล้วครับเล่นในบ้านเจอกับซานมาริโนเรื่องลูกได้เสียก็มีผลนะครับเพราะว่า ในกลุ่มที่พวกเขาอยู่ตอนนี้เนี่ย ยังไงก็ต้องยิงตาม ทางด้านจ่าฝูงอย่างบอสเนียให้ได้นะคือถ้ายิงประตูได้เยอะกว่าก็ถือว่าจะมีภาษีที่ดีกว่าครับโอกาสจะเป็นเล่นรอบสุดท้ายก็มีสูงเพราะฉะนั้นเกมนี้เชื่อว่าออสเตรียจะเดินหน้าบุกแหลกครับอย่างน้อยครับหกประตูต่อศูนย์ต้องมีครับผมเชื่อว่าเกมนี้ออสเตรียน่าจะยิงขาดอ่ะอยู่เจ้าบ้านครับหกประตูต่อศูนย์ครับออสเตรีย คู่ที่แปดครับอุ่นเครื่องครับอังกฤษกับเวลส์ที่เวมบลีย์ครับตีหนึ่งสี่สิบห้าโทมัสทูเคิลเจอกับเคกเบลลามี่ครับคู่นี้เจอกันล่าสุดสามสิบพฤศจิกายนปีสองพันยี่สิบสองครับอังกฤษชนะได้ศูนย์ต่อสามครับกำแพงครึ่งขั้วในตอนนั้นอังกฤษทำได้และมาสูงเจอกันในช่วงแปดเกมหลังสุดครับดูจากตรงนี้อังกฤษก็ทำตามแพงเนี่ยน่าจะได้อยู่ที่หกเกมครับส่วนแตะสูงครับอยู่ที่ทั้งหมดน่าจะ สองถึงสี่ เกมได้เหมือนกันนะ สำหรับอังกฤษครับพวกเขาชนะเซอร์เบียล่าสุดศูนย์ต่อห้าครับบุกถล่มกำแพงครึ่งควบทำได้มาสูงสิบเกมล่าสุดของอังกฤษครับพวกเขาทำได้อยู่สี่เกมตามแผนครับส่วนแตะสูงอยู่ที่ทั้งหมดหกเกมมังกรแดงเวลครับพวกเขาเพิ่งจะแพ้แคนาดาในเกมอุ่นเครื่องศูนย์ต่อหนึ่งครับปอปอโดนแล้วก็มาต่ำ บุกชนะคาซัคสถานได้ศูนย์ต่อหนึ่งครับกำแพงหนึ่งลูกเกมนี้เจ้าตามแพงแล้วก็มาต่ำ แพ้เบลเยียมครับสี่ประตูต่อสามลูกควบเกมนี้โดนแล้วก็มาสูงสิบเกมล่าสุดเนี่ยทำได้อยู่สามเกมแล้วก็แตะสูงทั้งหมดสี่เกมนะครับสำหรับตัวผู้เล่นในเกมนี้ครับอังกฤษก็จะมีทางด้านของคาดว่าจะใช้จอห์นแดนแฮนเดอร์สันนะครับดีเจสเปนแอชชีคอนซ่าแดนเบิร์นครับแล้วก็ไมลุยสเกลลี่เดคเคนไรส์อเล็กอันเดอร์สันครับแล้วก็มอร์แกนโรเจอร์แนวรุกบุกาโยซาก้ามาคัสแรดฟอร์ดแล้วก็แฮร์รี่เคนส่วนเวลครับมีคาดาโลครับเนโกวิลเลียมคริสเมแฟมโจโรดอน เบนเดวิสนะครับอิทาเอ็มพาดูจอร์แดนเจมครับเบรนจอห์นสันแฮร์รี่วิลสันซอบาโทมัสแล้วก็ทางด้านของคิฟเฟอร์มัวนะครับคู่นี้ครับอังกฤษกำแพงลูกครึ่งได้ที่ลบสิบสูงสองลูกครึ่งควบสามมาเต็มและต่ำได้ขาวเล่นในเวมบลีย์ครับถือว่าเป็นอะไรที่สนุกอยู่แล้วครับคู่อังกฤษกับเวลเนี่ยแล้วก็ มองว่าเกมนี้อังกฤษเหนือกว่าค่อนข้างจะเยอะทีเดียวนะครับเอ่อเอาเป็นว่าเกมนี้ครับอังกฤษน่าจะเปิดเวมบลีย์และถล่มเวลได้ครับอย่างน้อยที่สามประตูต่อหนึ่งนะหรือไม่ก็ สี่หนึ่ง ผมมองว่าอังกฤษดูลงตัวและพร้อมกว่าเอาว่าเกมนี้ก็อยู่กับสิงโตคำรามครับเชื่อว่าจะจัดการมังกรแดงได้ครับอ่ะสามประตูต่อหนึ่งครับเดินหน้าอยู่กับอังกฤษ สรุปแปดคู่ครับทีมน้ำเมาอย่างสกอตแลนด์ครับน่าจะเปิดบ้านและเฉือนกรีซได้หนึ่งต่อศูนย์ครับเล่นในบ้านน่าจะเก็บสามแต้มได้ถึงแม้ว่าการเจอกับกรีซล่าสุดจะไม่ค่อยดีนักแต่เชื่อว่าเกมนี้สกอตแลนด์จะลุ้นเต็มที่ในบ้านเพื่อเอาสามแต้มครับลุ้นที่กำแพงเสมอเจ้าบ้านและให้ชนะหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับสำหรับทางด้านของสกอตแลนด์ฟินแลนด์ลิทัวเนียครับคงไม่ง่ายสำหรับฟินแลนด์ที่จะเก็บสามแต้มครับก็เกมนี้มองว่ากำแพงมาค่อนข้างเยอะนะหนึ่งลูกแล้วก็ลูกควบให้ลิทัวเนียไม่แพ้ครับเสมอกันไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งเช็กกับโครเอเชียครับโดยมาตรฐานครับยังคงมองว่าโครเอเชียเหนือกว่ามากปอปอแบบนี้ครับให้โครเอเชียบุกชนะที่หนึ่งประตูต่อสองเบลารุสเดนมาร์กครับอยู่ที่ว่าทีมโคนมจะยิงประตูได้เท่าไหร่ครับเพราะนั้นเกมนี้สองลูกควบก็ลุ้นเดนมาร์กให้ชนะหนึ่งประตูต่อสี่นอกบ้านอาจจะเสียสักหนึ่งประตูนะครับไซปรัสบอสเนียครับจ่าฝูงน่าจะบุกย้ำได้ครับอย่างน้อยที่หนึ่งประตูต่อสามลุ้นครึ่งลูกของบอสเนียครับมอลต้ากับเนเธอร์แลนด์ครับเจอกันเกมแรกเนี่ยแปดประตูเลยครับเนเธอร์แลนด์ยิงไปแต่ว่าเกมนี้ไปเยือนครับอาจจะน้อยกว่านี้หน่อยนะครับกำแพงสามลูกก็ลุ้นเนเธอร์แลนด์ให้ชนะศูนย์ต่อห้าออสเตรียน่าจะเปิดบ้านและถล่มซานมาริโนได้อย่างน้อยที่หกประตูต่อศูนย์ครับแล้วก็เชื่อว่าเกมนี้กำแพงลูกห้าลูกครึ่ง <laughs> ก็ต้องยิงประมาณหกประตูนี่แหละก็มองว่าออสเตรียน่าจะทำได้แต่ว่าใครชอบขึ้นที่สูงก็ดูก่อนแล้วกันนะครับ อังกฤษกับเวลส์ครับยังไงก็เชื่อว่าเล่นในเวมบลีย์อังกฤษน่าจะมีความพร้อมมากครับคงจะเน้นเต็มที่ในการเจอกับเวลส์โทมัสทูเคิลน่าจะลองตัวเหมือนกันแต่ยังไงก็เหนือกว่าเวลอยู่แล้วนะครับให้ชนะที่สามประตูต่อหนึ่งครับลุ้นที่ลูกครึ่งของสิงโตคำรามนะครับแปดคู่นะแอดเหมือนเช่นเคยติดตามผลงานแอดกันได้ที่ แอท เอ ดี สาม สามตัวแสนนำหน้ามานะครับแล้วเจอกันได้ก่อนสองทุ่มเบิ้ลโหนยกสองตัว วี ไอ พี หนึ่งตุงโอกาสเข้าทำสามตัวสามชุดแล้วก็วันไหนมีสดมีเย็นก็เจอกันนะครับคู่แรกหน้าช่องครับสกอตแลนด์กับกรีซครับเม้นทายผลใต้คลิปนี้แล้วก็ทายถูกส่งมาที่ แอท เอ ดี สาม สามตัวรวมถึงเพิ่มเพื่อนรับห้าสิบใครยังไม่ได้กดกดให้ด้วยครับกดติดตามกดไลค์ subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนครับจะได้มาเจอกันในทุกวันและทุกคลิปนั่นเองครับเป็นกำลังใจให้กับแน่ด้วยใครยังไม่ได้เข้ามาที่บ้านสีเขียวก็เข้ากันมาด้วยนะอ่ะยังไงวันนี้เดี๋ยวคงจะต้องลากันแล้วครับและก็มองว่าคู่เบลารุสเดนมาร์กจะทำประตูเยอะนะเช่นเดียวกับคู่มอลต้ากับเนเธอร์แลนด์ครับเช่นเดียวกับออสเตรียและซานมาริโนด้วยนะครับอ่ะวันนี้ไปกันก่อนไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้วันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ